สวัสดีค่ะอุ๊ย <laughs> นะคะกล้องกระดกค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชดาวจางวังกรนะคะแฮชแท็กคุณหมอพริตตี้เองค่ะค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ในอกหักมารักกับหมอค่ะค่ะจะอกหักแค่ไหนไม่ว่านะคะแต่ว่าเราต้องรู้คุณค่าของตัวเองค่ะและก็มีคำถามนะคะก็คือพอดีว่าหมอบังเอิญไปเจอนะคะในกระทู้ของกลุ่มหนึ่งก็คือเอ๊ะเราเนี่ยจะลบรูปแฟนเก่าดีไหมนะคะอะไรยังไงดีค่ะมันก็เลยนำมาถึงซีรีส์ตอนนี้ค่ะ
ถ้าคุณคิดว่าสาระดีๆจากคุณหมอพริตตี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทย์หญิงฉัตรดาวคนนี้สร้างสรรค์คลิปดีๆให้พวกเราดูกันต่อไปนะคะ
ค่ะมาต่อกันนะคะลบรูปแฟนเก่าหรือไม่3ปัจจัยที่จะต้องพิจารณานะคะ แชวงคืออะไรบ้างนะคะ3ปัจจัยอ่านลายมือหมอออกไหมคะค่ะอย่างแรกเลยค่ะคือปัจจัยเรื่องของเราปัจจัยที่2คือปัจจัยเรื่องของเขาก็คืออดีตคนรักของเรานั่นเองและปัจจัยที่3นะคะมีผลเหมือนกันนะจะบอกให้ก็คือคนอื่นนะคะที่ไม่ใช่เราและเขาหมายความว่ายังไงอย่าลืมว่าความรักเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนค่ะแต่มันมีเรื่องของบุคคลอื่นๆที่ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนมีอิทธิพลต่อเราต่อเขาโอเคไหมคะไม่ใช่เราเป็นตัวตุ่นกันทั้งคู่แล้วก็อยู่ในรูโอเคไหมน้อยค่ะน้อยที่จะเป็นแบบนั้นเนาะคราวนี้มาดูทีละปัจจัยกันค่ะปัจจัยเรื่องของเขาก่อนถ้าเขายื่นคำขาดมาว่าขอให้ลบไม่ว่าจะด้วยอะไรยังไงก็ตามนะคะ แนะนำค่ะลบเถอะโยม คืออย่าไปเอาชนะกันโดยเรื่องพวกนี้ปัญญาอ่อนอะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าในเมื่ออีกฝ่ายไม่ว่าเขาจะอะไรก็ตามเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ถือว่าเป็นการทำสิ่งดีๆให้กันและกันนะคะถ้าเขาขอยื่นมาว่าลบเถอะนะคะก็คือลบโอเคเนาะง่ายดีต่อไปถ้าเขาไม่ได้ขอให้ลบนั่นหมายถึงแตกออกเป็นสองขาค่ะคือเขาเฉยๆเงียบๆนิ่งๆไปหรือเขาไม่ได้ขอให้ลบแบบเหมือนกับว่าคือไม่อะเธออย่าลบเลยนะอย่าลบความสัมพันธ์ของเราโอเคไหมแบบขอมาเลยว่าไม่ลบไม่ลบ นะคะก็จะเป็น question mark question mark เอาล่ะปัจจัยที่3นะคะคือคนอื่น ESP คือ especially ค่ะคำย่อของหมอดาวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีอิทธิพลหมายถึงว่าคนที่ได้ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราที่เราเลิกกันไม่ว่าจะเป็นคุณลูกพ่อแม่พี่น้องวงศาคณะเอาที่แบบคือมัน impact หรือว่ามันมีผลกระทบต่อใจต่อเขาจริงๆนะคะอย่างนี้เป็นต้นคือมีความสำคัญนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าเขาขอให้ลบนะคะเช่นบางบ้านมันมีนะคะบางครอบครัวเช่นว่าความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้มันไม่โอเคแต่แรกแหละคือคนรอบข้างไม่ยอมรับแล้วพอเลิกกันเขาก็เฮ้ยลบเถอะเขาขอให้ลบอันนี้ก็แนะนำว่าก็ลบเถอะ คืออยากให้เอาปัจจุบันเป็นหลักนึกออกไหมอยากให้เอาปัจจุบันเป็นหลักในเมื่อถ้าไม่ได้อยู่กันแล้วก็คือลบเถอะถ้าอันนั้นเขาพิจารณาแล้วด้วยอะไรก็ตามนะคะ เพราะอย่างไรก็ตามเราอยู่กับปัจจุบัน โอเคป่ะ เราอยู่กับปัจจุบันไม่ว่ายังไงก็ตามอยู่กับปัจจุบันโอเคเนาะต่อมานะคะ ถ้าเขาไม่ได้ขอให้ลบเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเฉยๆ แล้วแต่มึงขอโทษนะคะ <laughs> แล้วแต่เธอ แล้วแต่ความพิจารณาของเธอนะคะ หรือว่าไม่ต้องลบหรอกไม่ต้องลบเอาไว้อย่างนั้นแหละก็จะเป็น question mark คราวนี้แล้วยังไงกับชีวิตดี มันก็กลับมาที่เราด้วยค่ะ question mark ค่ะ question mark นี้หมอดาวขออนุญาตขยายนะคะ ขยายเป็นมัน impact มีผลกระทบต่อร่างกายของคุณ ร่างกายของคุณในแง่การทำงานนึกออกปะคือการเห็นรูปเนี่ย บางคนอะไอพวกจิตแข็งมันไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราจิตอ่อนตอนนั้นเรายังอ่อนแอยังย้วยอยู่อะโอเคไหมถ้ามันมีผลต่อการทำงานของเราทำให้ฟังก์ชันในการทำงานทำให้ฟังก์ชันในการใช้ชีวิตมันไม่โอเคอะ ลองพิจารณาดูนะ คือมันอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะช่วยให้เราดีขึ้นก็ได้นะคะ อย่างต่อมาคือเรื่องของใจ อันนี้จะเป็น feeling เป็นเรื่องของความรู้สึก เป็นเรื่องของไอเดียความคิด เป็นเรื่องของ expectation ความคาดหวัง คือนึกออกไหมคะว่าถ้าคุณเห็นรูปนี้แล้ว แล้วมันแบบโอ้ เราเคยมีความหวังที่จะไปเที่ยวด้วยกัน โอ้ เราเคยมีความหวังที่จะสร้างครอบครัวนู่นนี่นั่นธุรกิจร่วมกันแล้วทุกอย่างพังทลาย นึกออกปะมันทำให้จิตใจห่อเหี่ยว มันทำให้ยิ่งแย่ไปใหญ่ โอเคค่ะ ถ้าตรงจุดนี้นะคะ แนะนำว่าลองพิจารณาดูค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับปัจจุบัน โอเคไหม ต่อมานะคะสังคมในบางคู่นะคะ คือเป็นคนของสังคม เป็นคนของประชาชน ไม่ใช่แค่เป็นนักการเมืองแต่บังเอิญว่าคุณมี Impact คุณเป็น Influencer คุณมีอิทธิพลนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องพิจารณาด้วยว่ามันมีผลกระทบไหมนะคะ บางคู่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนของสังคมอีกฝ่ายเป็นเฉยๆอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเฮ้ยมันทำให้ชื่อเสียงหรืออะไรก็ตามนะคะ คือเนาะนึกออกไหมไอ้ตรงนี้มันต้องมาพิจารณากันเป็นเคสเคส case by case หรือว่าเป็นรายๆไปเนาะอีกอันนึงค่ะเรื่องของจิตวิญญาณด้วยก็คือว่าการที่เราเห็นรูปของเขา การที่ยังมีรูปอยู่เนี่ย มันทำให้อะง่ายๆ อย่างบางท่านเนี่ย รักแท้ไม่มีจริงหรอกนู่นนี่นั่นทำให้โอ้ความคิดความเชื่ออะไรของคุณมันเปลี่ยนไปหรือเปล่า มันทำให้คุณสูญเสียสิ่งดีๆ ความเป็นตัวคุณหรือเปล่านะคะสามปัจจัยนะคะ ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับคนที่ไม่ได้เกิดกับตัวเอง แต่สำหรับคนที่เคยเกิดหรือเกิดอยู่โหใหญ่ค่ะใหญ่ หมอดาวขอให้คุณค่ะโอ้ยรีบพูดหมอดาวขอให้คุณผ่านไปได้ด้วย